คือ ปวดเอวนะคะ ปวดเอวแล้วก็ปวดเข่า ด้วยน้ำหนัก ที่มันมากขึ้น อายุเรามากขึ้น ระบบเผาผลาญเราก็น้อยลง กระดูกที่ใช้งานมามาก เราไม่เคยเติมคอลลาเจนให้กับร่างกายเราเลยนะ มันก็เลยทำให้เราเจ็บปวดกระดูกแล้วก็ข้อต่อ ปฏิได้มาเจอสินค้าอยู่ตัวหนึ่งนะคะ โดยการแนะนำของเพื่อนตัวนี้เลยค่ะ Hori S Collagen นะคะ ตัวนี้มันสุดยอดมากๆ ทีแรกปฏิก็ไม่เชื่อหรอก พอเพื่อนแนะนำมาเฮ้ยลองดูดีกว่า เราก็ปวดมานานแล้ว พอลองลองสั่งมาทานดู ได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งได้ เฮ้ยรู้สึกมันมันไม่ค่อยปวดเหมือนเมื่อก่อนอะแต่ก่อนเราปวดมากๆเลย แต่เดี๋ยวตั้งแต่ทาน Hori S Collagen ตัวเนี้ย มันไม่ปวด แล้วมันนอนหลับลึกค่ะ เอ่อผลที่ผลที่พลอยได้ก็คือผิวพรรณและหน้าตาของปฏิมัน ก็ดีขึ้นอะ ดีขึ้นเลยแหละ รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผิวมันลื่นๆเนียนๆอะ รู้สึกชอบค่ะ แล้วก็ จะกินตลอดไปค่ะ เพื่อดูแลสุขภาพตัวเอง